ไข่เป็นนะ ตัวตัว โอ้ไข่หล่นปุ้งเลยนี่ เดี๋ยวเรากินนะกรึบกรึบกรึบเลยนะ
มันมัน
มันกัน
มัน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 จะมันแล้ว
สดสดเลย โอ้ตัวนี้นะ ไข่เต็มปุ้งอยู่ สวัสดีครับวันนี้ครับเดี๋ยวพามาดูการจับจิ้งหรีดกับจิ้งหรีดแบบเลี้ยงกันแบบธรรมชาตินะครับผมตัวตัวไข่เต็มพุงเลยครับเดี๋ยวมามาลองดูครับ จิ้งหรีดเลยเม็ดนี้ อันนี้จิ้งหรีดอยู่แต่ในแต่ใน แต่ในโกกด้วยนะ เดี๋ยวพาไปเจหน้าของต้มนะ
ครับไหนมันตายนี่ก็ต้ม
อืมเนี่ยอยู่ในนี้เต็มหมด นี่ในนี้จิ้งหรีด อยู่ในรังก้อย เต็มเม็ด นี่ใครสนใจหมอได้เลยนี่ครับมาเจอได้เลย อืม หลุดเม็ด ตอดมันร้อนๆนะนะอืม โอ้ร้อยว่าเดี๋ยว
ใช่ ทำในร้านแล้ว
ร้อยว่าไหนลาดแล้วอันนี้ยังตอดรถรถอันนู้นไหนลาดมาโรกี่รอบแล้ว
นั่น
เรียกแต่อ้วนแล้ว
บอกบอกค่ายไม่ได้ถึงถอดไม่แล้วนะ
เออนี่
ถอดไม่ถอดจนหัว
นี่ นี่ผู้เชี่ยวชาญจิ้งหรีดนี่น้องตอมนี่ นี่ติดต่อได้น้องตอมได้เลย เลี้ยงมาหลายปีแล้วกับเอาออกปีแล้ว
หกปีได้
มันมั่นใจได้ว่าคุณภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใครไปนะครับที่จับ
นี่แต่หายาเร่งไปนี่
เออแป้งไก่นี่ก็อยากเลยนะโย เราได้แล้วก็ต้องมาใช้ในในน้ำในน้ำนี่ นี่ในน้ำนี่เต็มเม็ดเนี่ย จิ้งหรีดไป อันนี้กิโลได้แล้วนะครับนี่ครับห้าโลได้ไหม
นั่นนะ
อืมหลุดหลุดเม็ดจับเลยดิ
ครับแต่สาม
อืมจิ้งหรีดไปนี่เลยครับนี่ กล้องแต่แน่นอนครับเป็นเป็นเลย เดี๋ยวเจน้ำเด็ดต้ม ต้ม ลวกก็ก็อย่าว่าลวกกันน้องต้มนะลวกให้พอ ลวกแล้วก็เกาอ่า
ให้พอให้พอเกือบสุกแล้วก็เจฟิตได้เป็นเดือนนึง
ฟิตไปเออ ไอ้บอกว่าเกือบจุกนะครับ ลวกเกือบจุกก็เจฟิตได้เป็นเดือนนะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ เออ จิ้งหรีดจิ้งหรีด เลยเม็ด ว่าเป็นเป็นครับ ดูนะครับบิดดีเนี่ยผมไม่ดูกัน ก็เราก็ขอตัวนี้เลยครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ก็ไม่เป็น
เอาไฟนี่เอาไฟไฟนี่มันมัน
อ๋อ ต้องกอ
ไอไอไอไฟไอไอไฟนั้นอยู่อยู่นอกก่อน
ต่อตัวควายนะ อ๋อไอ้ไฟนี่
เราเราว่ามัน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 ติดติดกับเชียงหลังเนี่ย
อ๋อ
ซึ่งมันอยู่นอกก่อนไอไอไอมันอยู่นอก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 โคมันนี่
อ๋อ เอาไว้อยู่ตรงก้อนนะครับ อืมอ๋อต้องก่อไอ้
มันได้มันมันมันได้แปลกข้างนอกเนี่ย
ก่อไม่ ก่อไม่ได้ก็ถ้าว่าก่อไม่ตกตาก็ขี้ลงแบบนั้นเต็มไหมนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว
ต้องดูเลยต้องดู ต้องดูมุมก่อนว่าเรา ก็ฟังแต่ว่าไม่มีขี้ออกจากก่อน อาหารมั่งเดี๋ยวมันติดลงไปที่ในตั้งนะครับ
นั่นแหละ
นี่ผู้เชี่ยวชาญกับน้องต้อม เลี้ยงมาเอาปีแล้ว รู้แล้วว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างนี่ครับ คงแต่แน่นอน ครับ สนใจนะครับมาเจอทดๆได้เลยที่บ้านได้เลย ไม่ต้องไปแต่ว่าอยู่ในในป่ายางนะต้อมนะ
แต่ว่า
โอ้บางคนบอกอ่าในป่ายางบ่ได้เลยครับ เออแต่เด็ก อ่าในป่ายางนะแควกแควกใบไม้กับอันนี้ ไม่ต้องแควกเลยครับมาเลี้ยงแบบธรรมชาติ ให้กินแบบธรรมชาติธรรมชาติ
นี่ธรรมชาติแน่นอน
ไม่มีแบบ ไม่มีการ ใส่ยาใส่อะไรครับ สดสด ต้องแต่แน่นอน จากผู้เชี่ยวชาญน้องต้อมครับ โอ้สี่เม็ด วันนี้ไล่กิจกรรมครับเดี๋ยวเราไปถึงตาดที่กันแต่เดี๋ยว
แต่ที่ขาว
ภารกิจเต็มอย่างไหม ต้องแต่แน่นอนกับจริงดิ โอ้ลุยเม็ด หลายคนว่าโอ้ ไม่เคยเห็นจริงดิมากกว่านี้ที่ ต้องมาติดก้อนเรื่องกับนี่ ตัวตัวแบบโอ้มันนี่แรงได้นี่ครับนี่แหละนะ สุดยอดเลยเลี้ยงจิ้งหรีด แต่ว่าก็ อ่าต้องมีประสบการณ์กับมีความรู้อีก
นี่อยากไข่มั้ย
โอ้นี่ไข่นี่แบบนี้โอ้
นี่เราลองไข่ไปเลี้ยง
อ๋อนี่ไข่นี่แบบนี้ไข่ตรงนี้อันนี้ไข่เอาไว้เอาไว้เลี้ยงโต ก็อยู่บ้านปืนแล้วนะครับ
นี่พี่พี่ร่มลองซูมโอเคโอเคเรื่องนี้นี่เป็นเม็ดเล็กๆนั่นแหละ
โอ้ ไข่จริงดิแต่เก้าเก้าเล็กๆกันนะ
นั่นแหละ ครับนั่นแหละ
อ๋อมันมีไข่นะครับเราก็ไม่ต้องบางทีเราก็ ไม่ต้องมาเสือปั้นนะครับเราก็
นั่นแหละ
เลี้ยงแบบบุญหมุนเวียน อืมพอได้ พอชีวิตไข่แล้วก็เอามาพอไข่ตรงนี้กับแล้วเราก็เลี้ยงต่อได้เลย นะครับ อุปกรณ์ลุยลุยแม็ก มาเจอถึงบ้านได้เลยนะครับใครสนใจกัน แบบตัวเป็นๆตัวตัว โอ้ลุยแม็กครับ ราคากันเองครับลองมาดูได้เลยครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมก็ตั้งเบอร์ตัวไว้นะครับนะ เออซึ่งว่าสนใจสั่งมา ส่งตัวประเทศไหมนี่
อืมส่งได้ส่งได้
ส่งตัวประเทศนะครับเราแพ็คแพ็คเย็นได้นะครับเป็นการแบบแพ็ค เดี๋ยวนี้นะครับเราต้องตัวประเทศเลย แจองทิศนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีม
อืม
ี มีมีส่งแบบใจเย็นเลย
ต้องแบบแจเย็นได้เลยนะครับนะใครสนใจก็ ติดต่อมาตามเบอร์นะครับที่เราตั้งไว้นะครับเพื่อว่าอีต้อง อ่าอีไปเอาไปกินเอาไปได้นะครับ บางทีก็ชอบกินกันมากนะครับ อันนี้หลังไก่ครับนี่หลังไก่นี่นี่ ตุ่มเลยไม่รู้ว่าใจตัวหลังตอนนี้
ไอไอไออันอันแก้เลยผม
อ๋อถ้าหวานดีแค่กัดคาดแล้วใช้ไม่ได้เลยนะครับเราต้องห้ามไม่ลา
ก็ เดี๋ยวพอเอาเอามาดับไปเนี่ยซึ่งมันมันมันพังมัน
แต่ว่าหลังไก่นี่ห้ายากเยอะนะนี่เออในเยอะหลังไก่ดานนี้ห้ายากแล้ว
ไอ้ยะ ผมซื้อมาแป้งแป้งบาทบาทอะไรบ้าง
นะครับ เออนี่ต้องมีต้องติดต่อเธอนะครับสมัยก่อนนี่ก็ตุ่มเป็นนี่แต่ว่าบางนี้ไม่ทำไม่แล้ว
อ่าอ่าอย่า
บางนี้ต้องเชอเป็นนะครับแป้งแป้งดานนี้หายากแล้วนี่ไอ้บางคนก็พาไปทำไรอองอัด
เอาไป
<laughs> เอาเอออองอัดรถเชียง สะตอนนะครับ เชียงสะตอนบางทีมันกองก็ออยไม่ได้ไปทำองอัดมั่งก็ยังแต่วันนี้เรามา มาเลี้ยง มาเลี้ยงจิ้งหรีดนะ เนี่ยตอนนี้ส่วนมากก็จะมีแบบว่าพลาสติก พลาสติกใช้ไม่ได้หรอ
พลาสติกใส่ไม่ได้
เออไม่เป็นธรรมชาติครับนี่อันนี้ อันนี้โร อันนี้โรโรโรจับแต่เดี๋ยวครับนี่ เต็มเลย เสียงดีดังดีนะครับเสียงจิ้งหรีด ลองฟังเสียงแรกนะครับ วันนี้ป้ามเลยจับจิ้งหรีดครับผม ใครสนใจจิ้งหรีด สดๆครับ อ่าเดี๋ยวมีมีการตรงตัวประเทศนะครับนะ ติดต่อมาตามเบอร์ที่ข้างล่างใต้คลิปได้เลยครับ จิ้งหรีดมีคุณภาพนะครับมีคุณภาพ เพราะว่าเลี้ยงเองตัวกันตอนนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ อาหารธรรมชาติ น่าจะได้ทักกิโลได้ตอนแรกแล้ว
น่าขอละ ขอละโลดน่าจะได้
เออบางคนก็เลี้ยงแมงจ้อนนะแต่แมงจ้อนมันเลี้ยงยากไหมไม่รู้เหมือนเหมือนกันนะครับตอนนั้น
ไม่เคยมันไม่ไม่ไม่กินกินอาหารเหมือนเหมือนนี่นะ
เออแต่แมงจ้อนมันก็เป็นเป็นแบบว่าอ้วมันแบบใจดินนั่นนะแต่อันนี้มันเป็นจิ้งหรีดนี่
อืม
ลุยหมดนี่ สดๆเลยครับนี่นะอ่อนลงตาเลยนี่ ไอ้ยาสดๆมันนี่นะ กินร้อยกับจิ้งหรีดนี่มันตุกเต้นนะแต่ว่าเรา มัน
มันว่า
มันว่าตุกเต้นเลย
ปลอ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 มันมันมันมีไข่เนี่ยไข่ไข่เต็มปุ้งเนี่ย
การันตี เออ ใกล้เต็มพุงเลยนะครับนี่นี่เลี้ยงกี่เดือนนะเลี้ยงตรงนี้
สี่สิบวัน
เลี้ยงที่ที่วันใกล้เต็มพุงเลยนะครับนี่
นี่นี่ต้องต้องแลแลแลตัวไข่นะ
ว่า อืม นี่ก้อยบันบืนเลยที่เราห้ากี่ตัวนี่ ตัวนี้ก้อยเห็นก้อยกัน
เออ
โอ้ นี่ครับ อ่า มี หลายอย่างนะครับที่ว่าสามารถทำได้แต่ว่าก็ทำ
นี่แกแกแกถ่าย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 นั่นในไข่อย่างพี่นะ
ติดอืม อ๋อเนี่ยครับไอตัวตัวตายบวมบวมนี่มันเป็นก้อยกับนี่นี่พอเราตอดดึงนี่บก กรอบกรอบบกเคี้ยวข้าวปุ้งมันรสชาติมันอืมไม่ต้องแรงกับ
ใช่ มันมัน ไม่ไม่ มันมันก็ไข่นะ
มันมันนะครับ มันมาไข่ปลาเลยอันรุ่นนี้ครับนี่ ลุยเม็ดกันเลยนะ บินแล้วไปยัง <laughs> ลุยลุยครับ นี่วันนี้ไม่มีไม่มีผู้ช่วย คนเดียว
คนเป็น
กี่ชั่วโมงได้นะตอนนี้ทำคนเดียวนี่
สักฝักไม่สองสองไม่ได้
โอ้ตักตักปักกันแล้วครับเต็มหมดนี่ครับรอรอ อ่ารอเก็บ ลังตีหนึ่งนะครับวันนี้นะลังตีหนึ่ง ลังตีหนึ่งก็ได้พอสมควรนะครับด้วยว่า เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราได้แล้วเราก็พาไป เจน้ำนี่เจน้ำกับเจน้ำมันตายก่อน นะครับเจน้ำมันตายนี่นี่ อันนี้จับมาเลยเมื่อกี้นะครับเอามาเจน้ำก่อนนะครับเจน้ำลุยเม็ดครับนี่นี่นี่จาก จากฟาร์มเลี้ยงเลยครับนี่ สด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 นะตัวตัว ไข่เต็มพุงเลยนี่ครับน่าจะ เอาไปทอดให้มันร้อนๆนะครับโอ้สุดยอดเลยครับ นี่โปรตีนสูงกันเนี่ยนี่นะตำนะ
ใช่ใช่ใช่ในนั่นแหละลองลอง
โปรตีนสูง
search หาในกูเกิลแล้วมี
อืม อันนี้มีโปรตีนสูงไม่มีไขมันนะครับถ้าใครลดความอ้วนได้เนี่ยกินได้เลยนี่นะครับเพราะว่า
ไม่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 มีใครมัน
อืมไม่ไม่มีไขมันซึ่งมันเป็นแบบมีโปรตีนมากนะครับ
นั่นแหละในในใน
อ่า อันนี้ก้อยเต็มพุงเลย
ผมลองลอง search หาใน Google แล้วกันนะมันมันมันมี
อืมนะแต่เดี๋ยวเรา นี่อันนี้ประมาณสักสี่ห้าโลแล้วครับเดี๋ยวเราเอาเอา ลวกเอาลวกนะลวกกับน้ำร้อนนะครับลวกไม่ต้องนานลวกข้างในเราแป๊กเราจีน ซีนใส่ตุ้งนะครับถ้าว่าใครสั่งกันเดี๋ยวส่งได้ตัวประเทศเลยนะครับ นะครับนี่พามาแล่นะครับกัน นะครับเนี่ย สดๆเลยครับสดๆเลย อืม ใกล้จบนะครับ อ่าถ้ามาติดต่อมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ข้างหลังนี้นะครับส่งทั่วประเทศเลยนะ นี่เลี้ยงจิ้งหรีดกันครับ ธรรมชาติแบบธรรมชาติครับมีไอ้กิน พืชผักแบบธรรมชาติ บำรุงด้วย น้ำเต้านะครับหรือหัวฟักทอง อ่าเดี๋ยวนี้สินค้าราคากับแพงขึ้นเพนะครับ ใครสนใจจิ้งหรีดนะครับเอาไป กินนะครับเอาไปทอดกินนะ มีโปรตีนสูงครับจิ้งหรีดถือว่า นะครับ นี่ เลี้ยงแบบธรรมชาติใช้ของนะครับแบบว่า อันนี้ปลอดภัยจากอาสาร เคมีล้วนๆนะครับ แบบเพราะว่าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆนี่นะครับ อีกของนะครับ นะเดี๋ยวพอเราจับจากกอกนี้แล้วนะครับเราก็จะ เอาไปแช่น้ำ นะ แช่น้ำ นี่ดักแมงวันไว้อย่าอย่ามันมารบกวน ได้วิธีได้เวลาเบิร์ดตรงนี้ครับ ไปดูนะครับนะว่าจิ้งหรีดในกอกนี้เยอะไหมครับ แต่ว่าก็เต็มพุงทุกตัวไม่ต้องไม่ต้องห่วง นะ นี่คน ผู้เลี้ยงหนองต้มก็เลี้ยงมาจ้าออกปีแล้วครับ ว่าคุณภาพแต่ตัวแต่ละตัวนี่อ้วนตัวสมบูรณ์ มาดูนะครับเราเปิดเลขข้างในกันนะครับ เปิดกอกนะ เยอะแยะมากมายครับวันนี้ครับ นี่รอการเก็บครับลุงเต็มเม็ดนี่ครับเนี่ย หมูแป้ง ปลาแป้งไก่แป้งครับ จิ้งหรีดมีโปรตีนสูงครับ เออ จิ้งหรีดมีโปรตีนสูงเอาไว้กินเล่นได้แต่ว่ากินเล่นกินร้อยค่อยดื่มปุงนี่นี่ตัวนี้ค่อยอย่างนี้ครับนี่
นั่นนั่นนั่นใครเต็มพุงเลย
อืม ค่อยดื่มปุงเลยครับนี่ กินได้ต่างตัวนะครับนะ กินร้อยว่าตุกเตะเลยครับ <laughs> ดีว่าเราไปเจอแต่ในงานในงานบางทีตัวตัวเองรีบแล้วไม่มันแล้ว นะ นะครับอันนี้ค่ายราคากันเองนะครับนะลอง สนใจกันลองติดต่อมาจากนะครับของต้อมนะของต้อมเลี้ยงมาไล่ปีแล้ว จำนานเรื่องการเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วครับ นะครับรู้ว่าตัวมาลองปรึกษาของต้อมเลยนะครับใครสนใจว่าทำพื้นทำพื้น นะครับ เศรษฐกิจบางนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ นี่ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ โดยอย่างพอเพียง จิ้งหรีดต่างเซเมตร นะเดี๋ยวพอเราจับจากในโคกนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาไปใส่ในน้ำใส่น้ำให้มันตาย นะทีนี้ตายแล้วเราก็ไป ลวก ลวกน้ำร้อนนะ ลวกย้ายเปื่อยแต่ว่า
อืมไม่ใช่
ลวก
ไอ้ไอ้ปอกกระตุกแล้วก็
เออลวกให้พอเกือบสุกนี่ครับเดี๋ยวก็ว่าไป ใส่ทุ่ง ก็เรียกว่าแป๊กนะ
อืม
ซีนนะเอาไปเอาไปถึงความร้อนนะครับ
ส่งส่งซีน
อ่าใส่ทุ่งซีนนะแล้วก็แช่เย็นไว้อยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนแล้วนะ
ครับ
เออถ้าว่าใครสนใจติดต่อกันนะครับเราทำมาตรงไป ได้ทั่วประเทศเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าของเก็บเสียนะครับประวัติอย่างดี การันตีได้นะครับอันนี้นะ หลายคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ยังไม่รู้ว่าเออจิ้งหรีดก็มีการเลี้ยงกันแบบนี้ นะครับมี มีไอ้น้ำ ไอ้น้ำกินนะครับต้องดูแลความสะอาดอย่างดีนะน้ำนะครับ ทุกอย่างต้องปิดที่ปิดตั้นทุกขั้นตอนไม่งั้นตายไม่ได้ <laughs> แต่การทุนอยู่มั้ย นะครับแต่อันนี้เบอร์เซ็นต์ตายน้อยมากครับเพราะว่าเลี้ยงแบบ ดูแลเอาใจใส่อย่างดี กอกปิดอย่างดีนะครับ ฉะนั้นคุณเอาไปคุณเอาไปกินเอาไปตอดก็มั่นใจได้เลย ว่าได้มีคุณภาพ เต็มที่นะครับมีคุณภาพอ่า ไข่เต็มพุง นะครับนี่ไข่เต็มหมดแล้วนี่ครับนี่ โอ้ถั่วตัวยานี่ถูกตัวนะนี่ไปที่เปิดเล่นนะไข่ไข่ไปแล้วนะนะ
อืมอะไรอ่ะ อืมใกล้ใกล้ไปไม่เกิดเป็นอะไร
นี่ นะครับไข่เต็มพุงไปแล้วนี่ครับเดี๋ยวตอนเย็นนะ นะตอนแรกตักตานะครับร้อยไหม น่าจะร้อยเลย เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ว่า ในในตั้งน้ำนะครับแต่ว่า แต่ว่าเราจับไปแล้วนะครับไปดูนะครับ
ในน้ำก็ไข่แบบนี้
อืมเดี๋ยวนะครับนะเนี่ยอันนี้อันนี้ก็คือแต่ว่าจับได้ตั้งไว้แล้วนะครับเต็มตั้งเลยนะ ไข่ไปครับ ไข่ตั้งพุง เออ ไข่ตั้งพุงเลยนะอันนี้นะครับเนี่ยนี่ตัว ตัวอยู่ในอยู่ในตั้งน้ำนี่เนี่ยตั้งนี้นี่ นี่ตัวตัวนะครับ สมบูรณ์วันตัวสมบูรณ์นะไข่ตั้งพุงเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับจมน้ำเดี๋ยวมันจะได้ อืมมันจะได้แบบว่าอ่าตายตั้งแต่เดี๋ยวเราไปไปต้มน้ำ ลวกมันนะครับ แล้วไปไป ใช้ตุ้งจีนครับอืม
ไข่เต็มพุง
อืม นะครับ เลือดนะค่อยเต็มพุงเลยเนี่ย อันนี้เลี้ยงได้นะครับอ่าเดี๋ยวบางคนว่าเออเราทรมานสัตว์ไม่ใช่นะครับอันนี้มันเลี้ยงได้นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงได้ นะมันขยายพันธุ์เร็วนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะรุ่นพันธุ์เปล่าเราเพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงเป็นธรรมชาตินะมันก็เกิดขึ้นไม่หมุนเวียนเรื่อยๆ นะ นะโปรตีนสูง นะครับไม่มีไขมันนะ บางคนลองจิ้มดูครับเปิดใจใจจิ้มดูร้อย นะ นี่ร้อยเนาะ ตอนมันร้อนๆนะครับ กรอบ ใส่เกลือไหมน้องตอนแล้วก็ตอน
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ใหญ่มันตั้งแต่เราคอยมามาปรุงข้างนอก
อ๋อ
เราเราชอบกินรสชาติแบบไหนเราก็ เราก็ใส่ถ้าว่าชอบเป็ดก็คือทิมโลเป็ดใส่ไปกัน ตั้งแต่ใส่ ใส่ซอสแม็กกี้ใส่อะไรเนี่ย
อ๋อ
ก็เลย
ครับ ก็คือเวลาเราทำเอาไปทำนะครับเอาไปเอาไปกินเนี่ยเราเราเราตอนมันก่อนเราไม่ต้องใช้เครื่องปรุงก่อน
ใช่ใช่คอยคอยคอยมามาคลุกที่นั่งก็ได้เราเราอยากเราอยากกินแบบไหน
นะครับ อืม คอยมา ตอดมันเสร็จตั้งแต่เราก็ไปปรุงตามใจของเราบางคนจอแบบว่าเออเค็มตรงนี้ก็ใส่เกลือหรือว่าใส่แมงขี้ได้ไหมนะ
อืม
คือคือ
ใครชอบเป็ดก็ใส่โลเป็ด
อืมแต่ว่าใส่ลูกเป็ดได้ก็เออใครจอเป็ดกินเป็ดก็เอาใส่เอาใส่พริกพริกอ่าพริกป่นใส่ลงไปนะครับ
ซอสก็ได้ครับ
เออ นะเอาไปทำได้ ทำได้กี่เมนูได้น้องต่ออย่างเดียว
โอ้ ทำลาบก็ได้ เอาผัดกับเราอะไรได้ได้ได้พี่
โอ้นี่ทำได้หลายเมนูนะครับไม่ใช่ว่าต่ออย่างเดียวนะบางคนเออเอาไป
ได้เลย
ผัดกะเพราก็ได้ผัดกะเพราจริงๆนะครับร้อยกัน เอาไปอ่าทำเล่นอ่าผัดกะเพรา
ทำทำลาบแบบนั้น
ทำลาบ ลาบจิ้งหรีด โอ้ได้เมนูเหมือนกันนะครับนะ
แต่แต่ว่าก่อนก่อนนั้นต้องต้องถอยให้สุกก่อนก่อนก่อนได้เอาไปทำลาบก่อนเอาไปผัดก็คือถอยให้สุก
อ่า อืม โอ้แต่ว่าถ้าว่าก้อยทำ ทำเมนูต่างๆเนี่ยเราต้องตอดให้ทุกก่อนนะครับนะ เออให้มันทำให้มันทุกก่อนตอดให้ทุกตอดให้ทุกก่อนนะ
ตอนตอนแป๊บเดียวเพราะว่าตอนตอนนี้แกก่อนนั่นก็คือหลัวหลัวไปเกือบเกือบสุกแล้ว
อืม อ่า
ก่อนก่อนแกที่ใส่ใส่ใส่แป๊กใส่ซีนที่นะ
อ๋อคือ
ก็คือหลัวหลัวไปเกือบเกือบเกือบสุกแล้ว
อ๋อก็คือว่า
ถึงไปถึงก็ถอดสัก ไม่นานนะใช้ได้เลย
อ๋อก็คือว่าถ้าเอาไปใช้นะครับเพราะว่านี่เรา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 ลวกไปแล้วนะครับลวกไปแล้วเราก็ไม่ต้องตอดนานนะตอดให้มันร้อนๆถึงก็ ไม่ต้องตอดนานถึงก็เอาไปทำอ่าเมนูต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น อ่าเป็นลาบจิ้งหรีดนะครับเอาไปอ่า ผัดนะครับ นะ เออ นะถ้าก็สนใจนะครับก็ลองติดต่อนะครับลองตอมดูนะครับทางอ่าตัวทางเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้นะว่าจิ้งหรีดคงแต่แน่นอนนะครับ นะตอนนี้ภาพมาให้ดูนะครับชีวิตว่า นะครับอ่าการเลี้ยง นะครับในช่วงเศรษฐกิจอ่ ไม่ค่อยดีแต่ไรนะครับว่ามันมี อาชีพเรื่องอยู่เยอะแยะมากมายครับเราสามารถที่จะทำได้นะครับ นี่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะครับ เราไปเลยตรงนู้นนะครับ กำลังจับเลยนี่นะ อันนี้ก็เยอะแยะมากมายนะครับอันนี้อันนี้อันนี้พอเริ่ม พอเริ่มเก็บนะครับ นี่ถูกกันนะครับ เราจะบำรุงไอ้นั่นด้วย น้ำน้ำเต้านะปลาเต้าเรียกน้ำเต้า หรือว่าปลารากล้างเรียกฟักทองอ่าฟักทองนะครับนี่ลูกไปวันนี้ก็ฟักทองแป้งครับ สี่ลูกก็มาเจอมาอ่าต้องมาเจอมาไล่วันนี้ราคาขึ้นตามไปรอย
สี่โหลสี่ร้อย
สี่ลูกสี่ร้อยนะ ครับถือว่าราคาปรับขึ้นมันเลย นะครับ แต่ว่า อ่าจิ้งหรีดนะครับเราก็ยังใกล้แบบราคาเดิมใช่ไหมตอนนี้ใกล้อยู่ราคาเดิม ธรรมชาติจริงๆครับ เลี้ยงใน เลี้ยงในรังอ่ารังไข่แบบกระดาษนะครับนะ กระดาษนี่ก็ต้อง ห้าอย่างบางนี่ กระดาษห้าอย่างแล้ว นะครับต้องช่างต้องช่างเซอร์ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ง่ายนะก็ต้องเซอร์ไป ต้องเซอร์ลังระบาดเนี่ยเอ้ย
แป้งลำบาก
แป้งระบาดนะครับนายกเมื่อเมื่อก่อนนี้ก็ก็ก็ตุ่มไปนี่นะ เมื่อก่อนนี้ก็อีกแจก็ไม่เอาครับแต่บางนี้นะอยาก <laughs> ต้องซื้อไป นะ แต่เราไปซื้อในงานนี้นะครับตัวตัวป้อมบรูหลังที่ไปไม่เม็ดบรู อีที่บาทกี่ตัวได้รู้สิบตัวได้ไหม
ช้อนหนึ่งช้อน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 เก้าอัน
เอออีที่บาทตัวกินข้าวนี่ประมาณสิบตัวได้ นะอีที่บาทนะแต่ว่านี่ตะวัดตั้งจากนี้ครับ
ช้อนอ๋อช้อน
ก็แน่นอน
ช้อนช้อนกินข้าวช้อนสิบบาทถึงสองสองช้อนก็
นี่ อีที่บาทนะ
ยี่สิบ
ร้อยว่านอนไอ้รถด่วนเลยนะ
อืม
รถด่วนมันคือนอนใหม่ไป
ไอ้
<laughs> บอกกันไว้รถด่วน
ไอ้ไอ้นู่นมามามากินกับคล้ายมัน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 เมื่อไง
เออมันมันมันเหมือนนั้นนะครับ แต่ว่าแต่ว่าความน่ากินบางคนนั้นไม่กล้ากินน้อยนั่น แต่อันนี้มันเป็นจิ้งหรีดนะรูปร่างมันน่ากินวะ <laughs> บางคน พอเป็นพอเป็นนอนเลยไม่กล้ากินเนี่ย อันนี้จิ้งหรีด จิ้งหรีดกินได้ไม่ ไม่เป็นอันตรายเลยครับ กินได้ ผมผมว่าเมื่อก่อนนี่เคย อยู่ป่ายางครับ ตั้งแต่นี้ไปเรือ จิ้งหรีดมันจอดอยู่แต่ว่าจืนๆแต่ว่าใต้ใบไม้นะเพราะว่าไปตากไปตากงาโกนยางนั่นตั้งแต่นี้ไว้จิ้งหรีด นะครับก็เลยจับมายางแต่ไม่เด็กๆนะครับนะ
แต่ว่าจริงจริงจริงนี่โนตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้
<laughs> โอ้ยแต่ว่าจิ้งหรีดนู้นนะจิ้งหรีดในป่ายางตัวใหญ่อันนี้
อืมตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่านี้เลยนะครับแต่อันนี้ อันนี้เป็นจิ้งหรีดแต่ว่าเลี้ยงไปธรรมชาติ
มันมันมันคนละพันกัน
อ่าคนละพันกัน คนละพันกัน แต่กินในเมื่อนะตรงนั้นกินในเมื่อนั่นแหละ